สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกของแอปเป๋าตังของโครงการรัฐนะคะ มสามสามเราชนะคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนเงินเข้าออกในแอปเป๋าตังนะคะ เมื่อเราใช้จ่ายโครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ก็จะมีแจ้งว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ ใช้ที่ร้านค้าไหนเวลาไหนนะคะ วันที่เท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสมัครกันนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เข้าไปที่แอป ไลน์ ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่หน้าหลักปุ่มด้านล่างซ้ายมือนะคะ แล้วก็กดบัญชีทางการค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนหา Krungthai Connect นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Krungthai Connect ค่ะ เสร็จแล้วถ้ามีคำว่าเพิ่มเพื่อนก็ให้กดเพิ่มเพื่อนนะคะ พอเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็ให้กดที่คำว่าแชทค่ะ พอกดเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักของ Krungthai next นะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มที่เขียนว่าสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกนะคะ หรือถ้ามีข้อความเด้งขึ้นมาด้านบนนะคะ ที่ให้สมัครเงินเข้าออกนะคะ ก็กดที่คำว่าเป๋าตังด้านบนได้เลยค่ะ หรือถ้าเรามีบัญชีกรุงไทยนะคะ เราอยากที่จะแจ้งเตือนทางบัญชี Krungthai next นะคะ ก็กดที่ Krungthai next หรือจะรับเงินเข้าออกผ่านบัตรประชาชนของเราชนะนะคะ ก็ให้เรากดที่คำว่าบัตรประชาชนนะคะ แต่คลิปนี้จะสาธิตการแจ้งเตือนเงินเข้าออกจากแอปเป๋าตังนะคะ ของโครงการรัฐนะคะ ก็ให้เรากดที่เป๋าตังค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแจ้งนะคะว่าการแจ้งเตือนนี้ใช้สำหรับเป๋าตังเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งหก ขึ้นไปนะคะ ก็ให้เรากดที่คำว่าสมัครนะคะ หน้าจอก็จะเข้าสู่แอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ให้เรากดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ กดเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าตกลงนะคะ แล้วก็ให้ใส่รหัสแอปเป๋าตังที่เราใช้อยู่นะคะ ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแจ้งนะคะว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกนะคะ จะมีผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการนะคะ เมื่อเราใช้จ่ายระบบถึงจะแจ้งทาง ไลน์ของกรุงไทย Connect นะคะ เมื่อเราใช้จ่ายผ่านโครงการรัฐนะคะ เช่น มสามสามเรารักกันคนละครึ่ง แล้วก็เราชนะนะคะ หรือเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะคะ ก็จะมีข้อความแจ้งมาทางไลน์ Krungthai Connect ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านไลน์ Krungthai next นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ